มาเดี๋ยววันนี้ลูกคุณหนูนะคะ จะพามางมหอยค่ะ รู้สึกว่าอยากจุ๊บหอย <laughs> พองมเสร็จแล้วนะคะ ก็ไปตำน้ำจิ้มแบบแสบๆอุ้ยน้ำลายแตก <laughs> เขาเรียกว่าหอยอะไรนะ
หอยขม
อ๋อ หอยขมนิวซีแลนด์น่ะ
หอยขมอย่างเดียวมึงไม่ต้องดัด
อ๋อ ไม่ต้องดัดไง
เออ
ไปเร็วๆ เดี๋ยวหอยหนี เอาไปติรออะไรอ่ะ
กูอีกแล้ว
เออ ไป เดี๋ยว
อะไรมึงโยกเองเหรอ
เฮ้ยเอากระมังไปด้วย
โอ้โห อุ้ย
เจอแล้วไง
หอยกัด
หอยบ้านมึงให้กัดอ่ะ
มึงลงมาทำไมเนี่ย
ไอแหยมเจออยู่บ่ได้
มึงออกมาจากตัวกูเลย หอยเหยตื่นมาแล้วเนี่ย
อุ้ยปลาดุก
เฮ้ยไม่ใช่ไอ้เหลือม
ไอเหลือมไง กูว่าไม่ใช่
เออ
กูว่าลูกปลาดุก ตอนนี้นะคะเราก็ได้หอยเยอะแล้วนะ แต่ว่าลูกคุณหนูรู้สึกว่าได้กลิ่นคนสาบควายมาก
น้ำคายนี่ว่ะ
รำคาญทำไมอะ
มึงลงมามึงเก็บได้หอยสักตัวยังเนี่ย
<laughs> ยัง แต่ว่าเมียลงมาให้กำลังใจผัวนะ
กูไม่เคยอยากได้
จบกัน เสร็จแล้วนะคะ ก็ล้างแล้วต้องล้างหอยนะ อย่าปล่อยให้หอยมีกลิ่น <laughs> พอล้างจนน้ำใสแบบนี้นะ แล้วก็ตำพริกใส่นะคะ หอยมันจะได้คายดินแบบแหละแหละแหละ <laughs> ใส่ลงไปจะได้คายดินนะคะ เอาล่ะ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ
ทำไมถึงรีบไปอ่ะ
อืม กูก็อยากอาบน้ำบ้างอ่ะ <laughs> มึงอาบแล้วนี่ มึงก็ลอยตัวเตะ
เออ
ไปแล้ว บ๊ายบาย
<laughs>
แสงจันทร์กระจ่าง
เอายังไม่จบเหรอ
มึงอะมาถ่ายกูแล้วบอกให้กูทำอะไรก็ได้ บอกคลิปสั้น
เออมันสั้นไป
แหมสบายจริงนะมือเนี้ย
เออ
อยู่กับน้องกบสบายอย่างนี้ปะ
สบายกว่านี้
<laughs> เจ็บใจมาก โอ้โหคลิปสั้นมึงก็ลงไปเฮ้อะว่ะ
เอาอีกหน่อยที
พอเฮ้อตอนนี้กูรำคาญมึงมากกว่าที่กูรำคาญตัวเองอีก อ๋อ
เออพอก็พอ